ลานจอดรถบัสอยู่ตรงป้ายห้ามสูบบุหรี่
หืมมีห้ามสูบบุหรี่ด้วย
ถ้ารถเก๋งเนี่ยไปจอดบนได้ถ้ารถบัสจอดตรงเนี้ย ป้ายห้ามห้ามจอดป้ายห้าม
เข้าไปในเนี้ยเหรอ
ขวามืออะพี่
อ๋อ
นั่นแหละที่จอดรถบัสใหญ่อะพี่
โอเค ไม่ได้สูบดูดเอา ดูดแล้วเหรอ
ไปไหว้พระข้างหน้าพี่ ใครอยากไหว้หลวงพ่อก็เดินขึ้นไป
อันนี้คือวัดเทพพิทักษ์นะครับเทพพิทักษ์ จังหวัดสระบุรีนะครับ หลวงพ่อขาวอยู่บนนู่นนะหลวงพ่อขาว ไปไหว้กันนะครับ องค์ขาวๆใหญ่สวยงามมากครับ <coughs> ข้างในนี่ก็มีของขายด้วยนะครับของภายในวัดก็มีของขายด้วยนะ ของขายของฝากท้องถิ่นนะครับ ชาวบ้าน เดินกันต่อครับ เห็นมีนกยูงด้วยนะครับนกยูง นกยูงธรรมชาตินะฮะสวยมากเลย เออ เขาไม่กลัวคนนะ เขาไม่กลัวคนเอาแผนหางให้ดูหน่อยเร็ว แผนหางให้ดูหน่อยเร็วเร็วเร็ว เร็ว แผนหางให้กูหน่อยเร็วเร็ว เร็วแผนหางให้ดูหน่อยเร็ว เร็วแผนหางให้ดูหน่อยเร็ว แผนหางให้ดูเร็ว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 อ่ะไปเดิน พอขึ้นมาก็จะมีจุดเสี่ยงโชคนะครับจุดเสี่ยงโชคก็คือลอตเตอรี่นะฮะ นี่ภายในวัด เทพพิทักษ์นะครับ หลวงพ่อขาว แล้วก็มีสิ่งสักการะ หลายจุดนะครับ นะครับคนก็มา ไหว้ กันเยอะนะมาไหว้กันเยอะ นะครับ ก็จะมีจุดที่โอ้ อันนี้เป็นระฆังเหรอ ระฆังโอ้ ระฆังจำลองเล็กๆนะ เยอะเลย แล้วก็มาใส่บาตรนะครับ นู่นหลวงพ่อขาวอยู่ด้านบนใช่ไหมฮะ สาธุสาธุสาธุครับ แล้วมีฝรั่งนักท่องเที่ยวมาไหว้พระกันเยอะนะครับตรงนี้ อืม มาไหว้พระกันเยอะ
Mais en plus.